สวัสดีครับยินดีต้อนรับเตอร์ตัวเล็ก
อ่าสวัสดีครับยินดีต้อนรับช่อง Pertlab นะครับผมวันนี้อยู่ในเกม Path of Exile แล้วก็ผมจะคุยกับแฟชั่น แฟชั่น POE หนึ่ง ที่ใช้ใน POE สอง แต่ไม่ได้มาบอกว่ามันเช็คยังไงนะครับผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับวิธีเช็คไปแล้ว แต่วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับว่าทำไมเราถึงยังต้องเก็บแฟชั่น POE หนึ่ง อยู่ทั้งๆที่บางอย่างมันใช้ใน POE สอง ไม่ได้นะครับจริงๆต้องใช้คำว่าแฟชั่น POE หนึ่ง บางชิ้นยังใช้ใน POE สอง ไม่ได้ แต่ไม่ได้หมายความว่าในอนาคตมันจะใช้ไม่ได้อ่าทีนี้คือเห็นหลายคนบอกว่า Twitch Drop ตอนเนี้ยเอ่อใช้ใน POE สอง ไม่ได้ มันหมายความว่าตัว Treasure Hideout Decor ตัวเนี้ยคือตัวประดับโต๊ะเป็นโต๊ะประดับ Hideout เราตั้งออกมามันก็จะเหมือน เอ็น พี ซี อะไรพวกนี้เนาะเหมือนตัวเนี้ยตัวนับการใช้ Vaal Orb กับ Chaos Orb ตัวเนี้ยมันจะตั้งมาเป็นแบบนี้เหมือนกัน แต่ว่ามันจะนับตัวเนี้ยไอ้ Treasure Hideout Decoration ตัวเนี้ยมันจะนับว่าเราใช้เงินใช้โกไปเท่าไหร่โกของเราตรงเนี้ยอย่างผมมีสิบสองล้านเนี่ยมันจะนับว่าเราใช้โกไปเท่าไหร่นะครับมันจะบอกว่าใช้ในการ reskill ไปเท่าไหร่ ใช้ในการ gambling gambling คือการมาซื้อของเอ่อตัวนี้เนี่ยครับที่เคยมีลีกแรกที่เราไปซื้อสร้อยกันเพื่อหาเนี่ยเรามาซื้อสร้อยเพื่อหาสร้อยไอเพิ่มแรอะไรนะไม่ใช่แรสร้อย unique stellar กันเออหรือว่าหาเข็มขัด Headhunter ก็น่าจะได้เหมือนกันเนาะเนี่ยก็ก็ลุ้นเอาว่ามันจะออกไม่ออก อันนี้คือ gamble มันก็จะบอกว่า เอ้ย เรา gamble ได้อะไรได้บ้างใช่ไหม แบบหมายถึงว่ามากาชาเอาอะนะว่าเราจะได้ของไหม ซึ่งไอ้โต๊ะตัวนี้มันจะบอกว่าเราใช้เงินไปกับส่วนไหนบ้าง ซึ่งมันอยู่ใน Twitch Drop ณ ปัจจุบันตอนนี้นะครับ จนถึงวันที่ แปด เดือน สิบเอ็ด นะครับสำหรับคนที่มาดูย้อนหลัง ก็จะบอกว่าแฟชั่นอื่นๆในอนาคตที่อยู่ใน Twitch Drop หรือว่าอยู่ในกิจกรรมของ POE หนึ่ง ณ ปัจจุบันมันอาจจะยังใช้ใน POE สอง ไม่ได้ อย่างเช่นตอนนี้ที่ผมเจอก็คือใช้ใน POE สอง ไม่ได้ แต่ว่ามันก็มีบางอย่างที่ใช้ได้นะครับ เพราะใน Twitch Drop ตอนนี้มันให้กันหนึ่งคือ Beat Character Effect นะครับ ก็คือตัวเนี่ยที่เป็นรูปมือบีดกวาดที่พื้นเนี่ยก็คือ Beat Character Effect อันนี้นะครับ พอเอาออกปุ๊บเห็นไหม มันไม่มีมือละ พอใส่มือปุ๊บมันก็จะเนี่ย อ่า คือบางอย่างมันมา บางอย่างยังไม่มา แล้วก็จะบอกว่ามันค่อนข้างอัพเร็วพอสมควรเลยเนาะ ตั้งแต่ลีกแรกจนถึงลีกปัจจุบันนี้นะครับ หลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบว่าเขาทำการอัปเกรด อัปเดต ไม่ใช่อัปเกรด อัปเดต skin เข้ามาเยอะมาก ทั้งทั้ง skin ใหม่ แล้วก็มีการอัปเดต skin เก่าให้มาใช้ใน skin มีการอัปเดตจาก skin จาก POE หนึ่ง มาใช้ใน POE สอง ได้เพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ อันนี้ผมจะเช็คให้ดู อันนี้คือคลิปที่ผมเคยทำว่าสอนวิธีการเช็คนะว่าแฟร์ภาคหนึ่งเนี่ยมันสามารถใช้ในแฟร์ภาคสองอ่ะเอาแฟร์ของภาคหนึ่งมาใช้ในภาคสองอ่ะยังไงได้บ้างเนาะคุณจะเห็นคำว่าเอ่ออันนี้คือเว็บ POE สอง ดี บี เนาะจะมีคำว่า micro transaction อยู่ แล้วมันจะมีสองหมวดอันอันนี้คือของปัจจุบันนะ micro transaction item แล้วก็ micro transaction แค่นั้น แล้วมันมี slash หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบหก อันนี้คือจำนวนไอเทมแฟชั่นที่สามารถใช้ได้ในภาคสองทั้งหมดนะครับ ไม่ใช่หมายความว่าภาคหนึ่งที่ใช้ในภาคสองนะ แต่มันคือทั้งหมดที่ใช้ได้ในภาคสองเออ ซึ่งส่วนมากเราใช้ในภาคหนึ่งได้ ใช้ว่าส่วนมากนะครับ จะเห็นว่าตอนผมอัดคลิปในลีกหนึ่งอะในลีกแรกตอนที่เกมเพิ่งเปิดเนาะ อันนี้ผมจะไม่ได้ลงไปเมื่อไหร่อ่ะเก้าเดือนที่แล้วก็ท้ายลีก เออเก้าเดือนที่แล้วก็ต้นช่วงต้นปีท้ายลีกหนึ่งเออ มันอยู่ที่ห้าร้อยสี่สิบเจ็ดชิ้น เก้าเดือนผ่านมามันขึ้นมาเป็นพันสองร้อยเอ่อเอาถ่ายขึ้นไปพันสองร้อยสี่สิบหกขึ้นมาประมาณเจ็ดร้อยชิ้นในเก้าเดือนแบบตกเดือนละเกือบร้อยคือผมกำลังคิดว่าเฮ้ยถ้ามันอัพได้เร็วขนาดเนี้ยผมว่าเราอาจจะไม่ต้องรอ ไม่ต้องรอ skin convert จาก POE มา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 ภาคสองนานขนาดนั้น นานแบบหลายสิบปีมันคงไม่ถึงขนาดนั้นละ มันอาจจะปีสองปี ไม่รู้สิ ผมเดาเอานะ ผมคิดว่าปีสองปีก็คืออาจจะผ่านไปอีกสักหกลีกข้างหน้า แฟร์ภาคหนึ่งมันจะเข้ามาภาคสองได้ค่อนข้างน่าจะครบ คิดว่านะครับ คือคือตอนเกมเปิดเต็มแล้วอ่ะ วันที่เขา launch เกมเต็มอาจจะมีเซอร์ไพรส์ที่แฟชั่นมาครบ อาจจะให้ได้เห็นเอ่อออร่าที่มันแบบยืนอยู่เฉยๆในเมืองแล้วจะมีหุ่นลอยขึ้นมาเป็นปีศาจลอยขึ้นมาบนหลังเราหัวนั้นผมเบียวในภาคหนึ่งมากนะครับ ซึ่งผมคิดว่าเดี๋ยวมันก็คงมีในภาคสองเช่นเดียวกัน และนั่นแหละครับเป็นเหตุผลว่าทำไมวันนี้คุณควรจะต้องมาเปิดฟอบกันดู หรือว่าเปิดช่องอื่นๆดูใน Twitch ก็พิมพ์ว่า POE สองเอ้ย POE เอ่อ drop แค่นี้เนาะอ่าก็เลือกช่องที่คุณอยากดูนะครับ เปิดทิ้งไว้แล้วก็ให้มันรันให้เราได้ของรางวัลมาเพื่อที่ว่า เออ เวลาเราต้องการจะใช้มันอาจจะอัปเดตมาให้คุณใช้แล้วก็ได้ รวมถึงกิจกรรมอื่นๆที่แจกใน POE หนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไอ้ทำ quest มันจะมีทำ quest something เอ่อ แต่ว่าอันนี้ต้องเสียโกนะ ถ้าทำ quest ผมถ้าผมจำไม่ผิดไอ้แพ็คซื้อนี่ชัดเจนอยู่แล้วว่าทุกอันที่ผ่านมาสามารถซื้อของภาคหนึ่งมาใช้ในภาคสองได้คือของใหม่ในภาคหนึ่งจะใช้ในภาคสองได้เฉพาะของใหม่นะครับไอ้นี่ปะไคแลกวอลอ่ะตัวเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยเห็นว่าใช้ในภาคสองได้แล้วเนาะเอ่อมาเว่นเฮมถึงใช้ในภาคสองตอนนี้ไม่ได้ อนาคตก็มีความเป็นไปได้สูงว่าจะใช้ได้ในเร็ววัน เดี๋ยวผม search ให้ดูก่อนว่า อันนี้สำหรับใครที่อยากจะเช็คว่าภาคหนึ่งใช้ในภาคสองได้ไหมที่คือสิ่งที่ผมทำอยู่ตอนนี้มาเว่นเฮมนะครับเราก็ alternate F มาเว่นอ่า ไม่ได้เหรอ ไม่ได้หรือเว็บยังไม่อัพ อันนี้มาแต่ Maven F Portal Effect เนาะ แต่เห็นเพื่อนๆบอกว่ามันใช้ในภาคสองได้นะ เออ แต่ในนี้ในเว็บ poe สอง ดี บี ยังไม่อัปเดต แต่อย่างที่ผมบอกว่าเดี๋ยวมันก็อัปเดต ถ้าใครชอบชุดนี้คุณก็อาจจะกลับไปในภาคหนึ่งเพื่อทำกิจกรรมของภาคหนึ่งเพื่อเก็บแฟชั่นนี้ไว้ก่อนนะครับ อ่ะ ก็ตามนั้นปัจจุบันน่าจะยังใช้ในภาคหนึ่งไม่ได้เนาะ เออ มีใครมาป้ายยาผมว่าไอ้ชุดนี้ให้ผมไปเล่นเนาะ มีคน มีคนมาป้ายยาผมว่าไปเล่นภาคหนึ่งสี่เสื้อลอยได้นะเว้ยใช้ในภาคสองผมก็แต่เท่าแต่เท่าที่เช็คยังยังไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดผิดพลาดยังไงก็ฝากคอมเมนต์บอกผมหน่อยแล้วกัน ผมไม่ทราบจริงๆต้องขออภัยด้วย แต่ว่านั่นแหละครับ วิธีที่ผมเช็คถ้ามันไม่มีผมก็จะเชื่อว่ามันไม่มี โอเค ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยไว้เจอกันรอบหน้านะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย โอ้คลิปสั้นมาก
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดติดตามป่าไว้ด้วยนะครับ